สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Rabby Tella กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง ช่วงเวลาดีๆที่มีแต่รักในตอนจบ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ หยวนซู่ฟื้นขึ้นที่ด้านล่างหน้าผาในวันต่อมา ในอ้อมกอดของเขามีหลิวหลีที่ยังคงหลับไหลอยู่ หยวนซู่พยายามปลุกนาง แต่ทำอย่างไรนางก็ไม่ฟื้น หลิวหลียังคงอยู่ในความฝัน นางฝันถึงเหล่าทหารกล้าและอาซ่ง อาซ่งบอกให้นางกลับบ้านได้แล้ว หลิวหลีจึงฟื้นขึ้น หยวนซู่หลั่งน้ำตาเพื่อนาง เขาคิดว่านางจะไม่ฟื้นเสียแล้ว หยวนซู่คว้าตัวหลิวหลีเข้ามากอด บอกนางว่าอย่าจากเขาไป หลิวหลีช่วยซับน้ำตาให้เขา เขาจึงดึงนางเข้ามาจูบ ด้านบนหน้าผาอองอิงกับทหารตะโกนเรียกพวกเขา แต่อองอิงดันสะดุดล้มกลิ้งลงตกหน้าผาเจอหยวนซู่กับหลิวหลีพอดี เขาดีใจมากที่ทั้งสองยังคงปลอดภัย บอกให้ทหารลงมารับตัวพวกเขา ในตอนที่ทหารหามหลิวหลีผ่านอาซ่ง หลิวหลีบอกให้ทหารหยุด อาซ่งตายแล้ว เขาคุกเข่าตาย ในมือยังคงถือทวนอย่างมาดมั่น หลิวหลีหลั่งน้ำตาออกมา ค่อยๆรวบรวมกำลังเดินไปหาอาซ่ง คุกเข่าอย่างอ่อนล้าลงต่อหน้าเขา บอกเขาว่านางกลับมาแล้ว ใช้มือปิดตาที่ยังคงเบิกโพลงของอาซ่งให้หลับลง ทันใดนั้น ร่างของอาซ่งก็ล้มลง เสมือนบอกหลิวหลีว่า ภารกิจพานางกลับบ้านของเขาเสร็จสิ้นแล้ว คุณหนูของเขาปลอดภัยแล้ว หลิวหลีร้องไห้ด้วยความสะเทือนใจ ด้านฮ่องเต้กับพ่อหลิวหลีนั้น ทั้งสองยังคงรอสองหนุ่มสาวกลับมา ในตอนนี้พวกเขารู้หมดแล้วว่า ฝ่ายใดเป็นฝ่ายใด ราชบุตรเขยคือคนร้าย เป็นคนของอดีตฮองเฮา ซ้ำยังมาผนวกกับสนมหลิน เรื่องจึงเลวร้ายมากขึ้นไปอีก ไม่นานกงกงก็มาแจ้งข่าวคนทั้งสองว่า ตอนนี้เจอตัวหยวนซู่กับหลิวหลีแล้ว หยวนซู่ฟื้นนานแล้ว มีเพียงหลิวหลีที่ยังแซงหลับ คุณหนูตู้ได้นำจดหมายของอินหานมาให้หยวนซู่ หยวนซู่เปิดอ่านเนื้อหาเขียนถึงความสำนึกผิดที่อินหานมีต่อหยวนซู่ ไม่นานสองคุณพ่อก็มาหาลูกของตน หยวนซู่บอกฮ่องเต้ว่า ถึงเวลาเก็บกวาดร่างแหแล้ว ท่านพ่อของหลิวหลีอยากจะพาลูกสาวของตนกลับบ้านไปรักษาตัว หยวนซู่กลับบอกว่าให้หลิวหลีอยู่ที่ตำหนักบุรพาต่อ เนื่องจากถึงอย่างไรนางก็ต้องเป็นพระชายาของเขา พ่อหลิวหลีไม่ยอม ลูกสาวที่กำลังแกล้งหลับจึงดึงชายเสื้อของพ่อให้หยุดพูด ไปไปมามาสุดท้ายหลิวหลีจึงได้อยู่ตำหนักบุรพาต่อ ราชบุตรเขยนั้นกำลังว้าวุ่นใจเป็นอย่างมาก เพราะประตูเมืองทุกประตูถูกปิดตายโดยคนของหยวนซู่ แต่ถึงอย่างไรเขาก็จะต้องออกไปให้ได้ เขาวางยาปิดวาจาองค์หญิงใหญ่ บอกทหารเฝ้าประตูเมืองว่า องค์หญิงใหญ่ตื่นตระหนกจากงานเลี้ยง ต้องการกลับบ้านเกิดขอให้เปิดทางให้ด้วย หยวนซู่ที่รออยู่แล้วได้ปรากฏตัวขึ้น ไม่ปิดบังเรื่องที่รู้แล้วว่าราชบุตรเขยเป็นคนร้าย ราชบุตรเขยทำทีเป็นนิ่ง แต่คุณหนูเซี่ยเหยาได้ลงมาจากรถม้า ขอความช่วยเหลือจากหยวนซู่ ราชบุตรเขยจึงได้เผยตัวตนที่แท้จริง เขาจับตัวองค์หญิงใหญ่เป็นตัวประกัน สั่งให้หยวนซู่เปิดประตูเมืองให้เขา หยวนซู่กลัวคนเสียชีวิต เขาจึงยอมปล่อยไป เพียงแต่พอราชบุตรเขยแล่นรถม้าออกจากเมือง หยวนซู่หยิบธนูขึ้นมา เล็งไปที่ราชบุตรเขย ยิงออกไปอย่างไม่ลังเล จนร่างของเขาร่วงหล่นลงมาจากรถม้าสิ้นใจตรงนั้น จากนั้นหยวนซู่ได้กลับไปหาหลิวหลีที่รอเขาอยู่บนรถม้า ถึงเวลาที่ทั้งสองคนต้องไปหาสนมหลินบ้าง องค์ชายสามรู้ความผิดที่มารดาของเขาทำ แต่ดีที่เขาเป็นเด็กดี ความผิดของมารดาที่เกิดขึ้น จึงไม่ส่งผลไปถึงองค์ชายสาม สนมหลินสารภาพผิดทั้งหมด นางบอกว่านางเป็นคนสังหารมารดาของหยวนซู่เอง หยวนซู่จึงตอบว่า งั้นเราก็ไม่ติดค้างกันแล้ว เพราะเขาเองก็เพิ่งสังหารคนรักของนางมาเช่นกัน คนผู้นั้นก็คือราชบุตรเขย สนมหลินบอกว่าที่นางทำไปทั้งหมดนั้นก็เพื่อองค์ชายสาม นางอยากให้ลูกของนางได้ครองบัลลังก์ แต่หยวนซู่กับหลิวหลีรู้ดีว่านี่เป็นเพียงข้ออ้าง ความจริงแล้ว นางทำเพื่อราชบุตรเขยต่างหาก สนมหลินตอบว่า ทั้งหลิวหลีกับหยวนซู่เกิดมามีพร้อมทุกอย่าง จะไปเข้าใจนางได้อย่างไร หยวนซู่จึงได้มอบสิ่งที่องค์ชายสามฝากมาให้สนมหลิน ก่อนจะจับจูงมือหลิวหลีเดินจากไป สนมหลินเปิดภาพนั้นดู องค์ชายสามบอกนางว่า เขาไม่ได้หวังสิ่งใด เขาหวังเพียงให้ท่านแม่ของเขาไม่ต้องกลัดกลุ้มใจ ให้เขาสามารถอยู่ข้างกายท่านแม่ของเขาได้ตลอด เขาอยากให้ทุกคนภายในวังหลวงแห่งนี้ ใช้ชีวิตมีความสุขราบรื่น ในตอนนี้สนมหลินจึงสำนึกบ้างแล้ว หยวนซู่กับหลิวหลีกลับมาที่ผาแห่งเดิมอีกครั้ง ทั้งสองพูดคุยกัน หวังว่าต่อจากนี้ไปจะไม่มีสงครามเกิดขึ้นอีกแล้ว พวกเขาอยากให้บ้านเมืองสงบสุข ประชาชนใช้ชีวิตโดยไม่ต้องหวาดผวา ในขณะเดียวกัน องค์ชายรองก็กำลังร่ำสุราอยู่บนกำแพงเมืองด้วยหัวใจที่ห่อเหี่ยว วันเวลาผ่านไป ทุกคนต่างดำเนินชีวิตตามวิถีของตนเอง คุณหนูตู้กลายเป็นอาจารย์ในสถานศึกษา ผู้คนต่างให้ความเคารพนาง นางยังคงห้อยป้ายหยกที่วินหานเคยมอบให้ ยามที่นางเดินผ่านหอกระดิ่งทอง กลับไม่รู้เลยว่า มีสายตาของคนผู้หนึ่งคอยจับจ้องนางอยู่ หยวนซู่ถามวินหานว่า เขาไม่คิดไปพบคุณหนูตู้บ้างหรือ วินหานตอบว่าไม่แล้ว ปล่อยให้นางคิดว่าเขาตายนั่นเป็นสิ่งที่ดีแล้ว ชีวิตของเขาเสี่ยงอันตรายเกินไป วันแต่งงานของหยวนซู่กับหลิวหลี นับไปนับมาก็เหลือเวลาเพียงสองวัน ก่อนหน้านี้หลิวหลีได้ส่งหนังสือเทียบเชิญองค์ชายรองมาร่วมงานแต่งนางด้วย แต่ไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือไม่ หลายตระกูลหลายครอบครัวต่างส่งของขวัญมายินดีกับนาง เมื่อวันแต่งงานมาถึง หยวนซู่กับหลิวหลีอยู่ในชุดสีมงคล ทั้งสองเดินเข้าไปในท้องพระโรง ซึ่งถูกจัดเป็นสถานที่จัดงานแต่งอย่างสมเกียรติ ทุกคนในงานต่างยิ้มแย้มมีความสุขไปกับคู่บ่าวสาว ถึงฤกษ์งามยามดี ทั้งสองก็กราบไหว้ฟ้าดินเป็นสามีภรรยากัน คุณหนูเถียนถึงกับเอ่ยปากว่านางอิจฉาหลิวหลี อองอิงจึงพูดขึ้นมาว่า อิจฉาอะไรกัน ไว้ถึงงานแต่งของพวกเราบ้าง เขาเองก็ทำได้ดีเหมือนกัน หลังกลับไหว้ฟ้าดินเสร็จหลิวหลีลดพัดลง นางสารภาพกับหยวนซู่ว่า ความจริงแล้ว นางเสียใจอยู่บ้างที่ความฝันในการเป็นสตรีขี้โรคของนางจบลง ตอนนี้ประชาชนทั้งเมืองล้วนรู้แล้วว่า นางเป็นคนช่วยเขาไว้ ล้วนบอกว่านางแข็งแรงมาก นางดีใจที่ได้ช่วยเขา เพียงแต่ความฝันของนางก็พังทลายเช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้น ไม่เคยคิดเลยด้วยซ้ำว่าจะได้แต่งงานกับเขา หยวนซู่จับมือหลิวหลีไว้แน่น เป็นนางที่เสียสละเพื่อเขาจริงๆ หลิวหลีเห็นน้ำตาของเขานางจึงช่วยเช็ดให้ พร้อมดุว่างานแต่งงานห้ามหลั่งน้ำตานะ จากนั้นเพื่อความฝันของหลิวหลีแล้ว หยวนซู่จึงบอกให้ขุนนางบันทึกประวัติศาสตร์ว่าภรรยาของเขาเป็นสตรีขี้โรคที่งดงามที่สุด อีกกี่ร้อยปีก็ย่อมเป็นตามนั้น ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยซีรีส์เรื่อง ช่วงเวลาดีๆที่มีแต่รัก หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า